สวัสดีครับสมาชิกในช่องครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็น หลักหน่วย ดูหัวข้อตรงนี้ครับหลักหน่วย บนนะครับ ก็จะเป็น หวยไทยครับ สำหรับ สูตรที่หนึ่งเอ็ดลงไปในงวดก้อน เอ็ดก็ชอบนะครับแต่สูตรนี้เอ็ดก็จะชอบมากกว่านะครับ เรามาดูว่ามันจะสนใจน้าแค่ไหนนะครับ ภายที่ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามเอาไว้นะครับ แอปมีแนวทางดีดีจะมานำเสนอให้สมาชิกได้ดูครับ ก็เอฟจะใช้ตัวนี้ ในหลักแสนตัวนี้หนึ่งครั้ง บวกหลักพัน แล้วก็บวกหลักหน่วย บวกสี่คงที่ครับ ก็เก้าบวกสามได้สอง สอง บวกแปดได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ก็จะได้สี่ครับ เพิ่มอีกตัวได้ห้า เพิ่มอีกตัวก็จะได้หก เพิ่มสามได้เก้า เพิ่มสามก็จะได้สอง สูตรนี้ก็จะมีแบบห้าตัวนะครับ ก็งวดถัดไปหนึ่ง หนึ่งหก เลขหกตัวนี้เข้าในหลักหน่วยครับ แอปจะย้อนไปดูตั้งแต่งวดที่ อ้อ เก้าสี่สามห้าเก้าแปด ก็งวดถัดไปก็ใช้เก้าตัวนี้ครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหกได้ห้า ห้าบวกสี่ก็จะได้เก้า เพิ่มมีตัวได้ศูนย์ เพิ่มมีตัวจะได้หนึ่ง ตัวนี้ เพิ่มสามก็จะได้สี่ ตัวนี้เพิ่มสามก็จะได้เจ็ด งวดถัดไปเลขอหกเก้าศูนย์ เลขศูนย์ตัวนี้ เข้าใน หลักหน่วยนะครับ ก็งวดถัดไปใช้เจ็ด บวกห้าได้สอง สองบวก ศูนย์ก็จะได้สองสองบวกสี่คงที่ก็จะได้หก เอ๊ะใช่ไหม เจ็ดบวกห้า ได้สอง สองบวก ศูนย์ก็จะได้สอง บวกสี่ก็จะได้หก ใช่ครับ หก วุฒ เจ็ด กับแปด ตัวนี้ เพิ่ม เท่าไหร่ เพิ่มสาม ก็จะได้หนึ่ง ตัวนี้ เพิ่ม สามก็จะได้สี่ งวดนี้ก็ถือว่าไม่เข้านะครับ เลยออกไปห้าเก้าสาม ก็ใช้ตัวนี้ ห้าบวกศูนย์จะได้ห้า ห้าบวก สามได้แปด แปดบวกสี่ก็จะได้สอง สอง สาม สี่ ตัวนี้ เพิ่มสามก็จะได้เจ็ด เพิ่มสามก็จะได้ศูนย์ งวดนี้ เลขออกห้าศูนย์สี่ เลขสี่ตัวนี้เข้าใน หลักหน่วยครับ ก็งวดถัดไปใช้รับ แสน แสนคือห้าห้าบวกแปดได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็จะได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้เพิ่นสามได้หก เพิ่นสามได้เก้า หัวนี้ห้า เลขออกห้าศูนย์สาม สามตัวนี้เข้าในหลักหน่วย ก็งวดถัดไปใช้สี่ตัวนี้ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสามได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่ก็จะได้ห้า ห้า หก เจ็ด ตัวนี้ เพิ่มสามก็จะได้ศูนย์ เพิ่มสามก็จะได้สาม งวดนี้เลยออกไปสามสามหก เลขหกตัวนี้เข้าใน หลักหน่วยอีกนะครับ ของงวดถัดไปใช้สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกก็จะได้หกหกบวกสี่คงที่ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง เพิ่นสามได้ห้า เพิ่นสามก็จะได้แปด งวดนี้เลยออกสี่เออศูนย์สี่หนึ่ง หนึ่งตัวนี้ เข้าในหลักหน่วยนะครับ ก็ใช้เจ็ดบวกสี่ เออสี่บวกเจ็ดก็จะได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้สอง สองบวกสี่คงที่ก็จะได้หก ถ้าได้หกเก้าตัวนี้หกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ หก เจ็ด แปด หนึ่ง แล้วก็สี่ งวดนี้เข้าเลขเจ็ดในหลักหน่วยนะครับ ก็งวดถัดไปใช้ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สอง สองบวกสี่ของที่ก็จะได้หก ก็ได้ตัวเก้านี้ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ก็งวดนี้เลยออกไปหกศูนย์หก หกตัวนี้เข้าในหลักหน่วยอีกนะครับ ก็งวดนี้ใช้หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้ได้หก หกบวกสี่ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองห้าแปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าแล้วก็แปด งวดนี้เลยออกหกหกสอง สองตัวนี้ ก็เข้าในหลักหน่วยนะครับ หลักสิบเอ็ดก็ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาจับคู่ให้ดูนะครับ ก็หกบวกแปดได้สี่ สี่บวกสอง ได้หก หกบวกสี่ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ก็เอาตัวนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปด หัวนี้เลยออกหกหกห้า เข้าที่เลขห้า ในละหน่วยครับ ก็งวดถัดไปใช้เจ็ดบวกแปดได้ห้า ห้าบวกห้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ก็จะได้สี่ ถ้าได้สี่ก็เอาตัวนี้สี่ห้าหกเก้าสอง สี่ ห้า หก เก้า สอง งวดนี้เลขออกไปเก้าหกสอง สองตัวนี้ เข้าในละหน่วยครับ ก็งวดนี้ใช้สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสี่ของที่ได้สองถ้าได้สองก็เอาตัวนี้สองสามสี่เจ็ดศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด แล้วก็ศูนย์ งวดนี้เลขออกศูนย์สี่สี่ เลขสี่ก็เข้าในหลักหน่วยอีก ก็ถือว่าสูตรนี้ก็ ใช้ได้นะครับ ก็งวดถัดไปใช้ห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสี่คงที่ก็จะได้เก้า ถ้าได้เก้าก็เอาตัวนี้เก้าศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ แล้วก็เจ็ด งวดนี้เลขออกสองสองหนึ่งเลขหนึ่งเข้าในหลักหน่วยนะครับ ก็งวดถัดไปใช้หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสี่คงที่ได้สาม สาม สี่ ห้า ตัวนี้ เพิ่นสามก็จะได้แปด ตัวนี้เพิ่นสามก็จะได้หนึ่ง งวดนี้เลขออกแปดสี่สาม ได้สามตัวนี้ก็เข้าหลักหน่วยนะครับ ก็ ใช้ตัวนี้หกบวกเก้าได้ห้า ห้าบวก สามได้แปด แปดบวกสี่ของที่ก็จะได้สอง ถ้าได้สองก็เอาตัวนี้สองสามสี่เจ็ดศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด แล้วก็ศูนย์ งวดล่าสุดเลยออกแปด หกสาม สามตัวนี้ ก็เข้าในหลักหน่วยอีกครับ ก็งวดล่าสุดวันนี้นะครับ ก็ใช้ศูนย์บวกเจ็ดก็จะได้เจ็ด เจ็ดบวกสามก็จะได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ของที่ก็จะได้สี่ ถ้าเจอสี่ก็เอาตัวนี้สี่ห้าหกเก้าสอง สี่ ห้า หก เก้า แล้วก็สอง วันนี้ก็จะมีหลักหน่วยคือตัวนี้นะครับ ก็มาดูหลักสิบที่เอ็ดก็ได้ลงไปในงวดก่อนมาจับคู่กับชุดนี้ครับ ตรงนี้คือหลักสิบ แอดจะเอามาจับคู่กับหลักหน่วยนะครับ แอดก็จับคู่มาเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดก็จะมียี่สิบห้าชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบห้าชุดนะครับ แต่ในที่นี้ อาจจะเอาสูตรนี้ สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรที่หนึ่งได้ สามห้า สูตรที่สองได้ศูนย์สองนะครับ ถ้าสมาชิกไม่รู้ชุดนี้ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองก็ไปย้อนดูคลิปได้นะครับ เอกก็ลงให้ดูนะครับ ก็มาเอาตัวนี้มาคัดเลือกนะครับ สูตรหนึ่งสูตรสองนี่มันจะมาได้ทาง หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนะครับแต่ในที่นี้เอกจะ ขอเน้นไปที่หลักหน่วยนะครับสองสูตรนี้ครับ สามห้า สามห้าก็คือตัวนี้ ไปที่เก้าห้าตัวนี้นะครับ ก็ศูนย์ห้า ก็สี่ห้า แล้วก็ห้าห้า ก็หกห้า ก็เลขสามก็ถือว่าไม่มีครับ ก็ไปอีห้าตัวสี่ ห้าหก ห้าเก้า ห้าสอง เออสูตรที่หนึ่งก็จะมีประมาณนี้สูตรที่สองครับศูนย์ ศูนย์ก็จะไปที่ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สอง และสองนะครับก็จะไปที่เก้าสอง ก็สี่สอง แล้วก็หกสองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นชุดสองตัว จะเขียนตรงนี้นะครับ สองตัวบนนะครับ ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ